จากแม่ค้าเงินหลักร้อยสู่หลักล้านมีวันนี้ได้เพราะบุ๋มพูดว่า นักแสดงพิธีกรมากความสามารถบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ที่นอกจากเธอจะทำงานเบื้องหน้ามีแฟนคลับติดตามและเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ เบื้องหลังเธอยังมีจิตอาสาในฐานะผู้แต่งตั้งองค์กรทำดี พร้อมทั้งลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในเหตุการณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่งอีกคนที่ทำงานแทบไม่ได้พักเลยล่าสุดเธอได้โพสต์ข้อความจากแฟนคลับที่ได้แรงผลักดันไปเต็มๆ จากมีเงินหลักร้อยติดตัว ปัจจุบันมีหลักล้าน ระบุว่า จากแม่ค้าขายของชำมีเงินติดตัว 200 บาท พอรู้จักกับบุ๋มปนัดดา มีเงินเก็บหลักล้านค่ะ แม่ไม่ได้สอนเรื่องกฎแรงดึงดูดนะ แต่แม่พูดว่าทำมาหาแดกสิอีดอก จะได้มีตังค์ พลังมาเลยค่ะ ว่าไปก็ถูกของแม่บุ๋มนะคะ ทำเอาชาวเน็ตทั้งหลายมีพลัง มีแรงฮึบ รีบลุกไปทำงานด่วนๆเลยค่ะ